สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า 8 วิธีเพิ่มพลังจิตใจเพื่อความสำเร็จ นะคะบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้ฝึกจิตใจของคุณให้คิดไปในทางที่ก่อให้เกิดพลัง มองโลกแง่ดีเข้าไว้ ใจกว้างเสมอ และอย่าปล่อยให้ตัวเองถูกบดบังด้วยความรู้สึกไม่มั่นคงและอารมณ์ในแง่ลบ เมื่อคุณปรับจิตใจและฝึกจิตสำนึกของตัวเองได้แล้ว ความสำเร็จที่คุณปรารถนานะคะ ก็จะกลายเป็นจริงแน่นอน ต่อไปนี้คือวิธีการกระตุ้นฮวงจุ้ยภายในตัวคุณนะคะ ข้อที่1เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคิดเลิกนะคะ ข้อที่1เนี่ยเลิกคิดเล็กอะไร เลิกคิดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะคะ มักตั้งเป้าที่ง่ายเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะมองว่าเป้าหมายเหล่านั้นน่ะช่างง่าย แสนง่ายที่จะทำให้ได้มาและไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือจูงใจ พอคุณควรหันมาคิดถึงเป้าหมายใหญ่ อะไรก็แล้วแต่ที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้และเกินเอื้อม แต่สิ่งที่คุณปรารถนาเหลือเกิน คราวนี้คุณรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ความฝันอันยิ่งใหญ่เหล่านี้จะเป็นแรงจูงใจ คุณพูดถึงมัน คิดถึงมัน เขียนถึงมัน แล้วสิ่งนั้นจะเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความจริง รู้สึกถึงพลังวิเศษของเป้าหมายที่ดูเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้ ลิ้มรสความสำเร็จสัมผัสพลังงานที่ดี หยุดประเมินสายตาตัวเองต่ำเกินไป ลองคิดซิว่าคุณจะทำอะไรหากคุณรู้ว่าตัวเองจะไม่มีวันล้มนะคะ 2. จินตนาการและอยู่อย่างมีจุดหมาย เมื่อคุณวาดภาพในใจและจิตใจของคุณก็จะมีเรื่องน่าตื่นเต้น ให้พุ่งเป้าไปจงทำให้พุ่งเป้าไปเนี่ยนะคะ จนทำให้ความปรารถนานั้นนะชัดเจนขึ้นนะคะ และคิดว่าจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ให้พลังหรือรางวัลตัวเองมากกว่านี้ได้อย่างไร การสร้างมโนภาพไม่ใช่แค่เพียงเป้าหมายของคุณ หรือสิ่งที่คุณต้องการ แต่รวมไปถึงการทำให้ชีวิตของคุณน่าตื่นเต้น และเปี่ยมความหมายด้วยนะคะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมายได้อย่างไร สิ่งที่คุณปรารถนาอาจเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ดังนั้น นะคะคุณจำเป็นต้องขยายขอบเขตจินตนาการให้ ครอบคลุมไปถึงวิธีที่จะจัดการ กับตัวเองและดำเนินชีวิต นี่คือวิธีสร้างพลังหยางขึ้นในชีวิต จงเริ่มคิดที่จะเสริมพลังทางความคิด วิธีที่จะทำให้ชีวิตมีความหมาย เป้าหมายเป็นเรื่องของจิตวิญญาณภายในตัว เป็นเหตุผลที่คุณจะใช้ชีวิตและเติมเต็มความหมายให้แก่เป้าหมายของตัวเองนะคะ 3 เขาบอกว่าตัดสิ่งที่เป็นแง่ลบออกไปนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งโปรแกรม ตัวเองให้คิดในทางลบเสมอ และถึงขนาดปฏิเสธความสำเร็จเมื่อคุณได้มันมาแล้ว คุณควรจะเริ่มถอดมันออกไปเสียทันทีนะคะนำพลังหยางเข้ามาสู่จิตใจด้วยการทิ้งทุกสิ่งที่เป็นความคิดด้านลบ เตือนตัวเองทุกวันว่า คุณจะต้องคิดบวกให้มากขึ้นและมากขึ้น คุกคีกับคนที่คิดบวกที่คอยสนับสนุนคุณ จงยอมรับคำชมเชยอย่างไม่ต้องรู้สึกอึดอัด และชมเชยผู้อื่นที่สมควรได้รับคำชม ด้วย การเรียนรู้ที่จะชื่นชอบในตัวเอง ขจัดความคิดแง่ลบและจินตนาการว่าสิ่งที่เป็นแง่ลบทั้งหลายกำลังไหลออกไปจากตัวคุณ ง่ายๆ ใช่ไหมล่ะ ลองทำดูสินะคะ 4 นะคะ ต้อนรับพลังแห่งความตั้งใจ จริงของ ตนเองนะคะ ทุกๆคนเนี่ยล้วนมีพลังใจอยู่กับตัว และถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่มี แสดงว่าคุณกำลังประเมินค่าศักยภาพในการประสบความสำเร็จของตัวเองต่ำเกินไป หากคุณอยากทำอะไรสักอย่างมากๆ คุณก็สามารถสร้างพลังแห่งความมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จได้นะคะ 5 เผชิญหน้ากับความกลัว อันนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือว่าทุกคนมีความกลัว ความกลัวคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ต่ำต้อยด้อยค่า นะคะ กลัวที่จะถูกปฏิเสธ กลัวที่จะล้มเหลว แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่ต้องเผชิญหน้ากับมันซะ บังคับตัวเองให้ทำ อะไรสักอย่างกับสิ่งที่กลัวที่สุด และทำมันด้วยจิตใจที่กระตือรือร้น บ่อยครั้งเมื่อเราลงมือทำอะไรสักอย่างกับสิ่งที่เรากลัว เรากลับพบว่าแท้จริงแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้เลยนะคะ 6. ควบคุมชีวิตตัวเอง ก็คือว่าอย่าใช้ชีวิตแบบปล่อยให้คนอื่นเป็นฝ่ายตัดสินใจแทนคุณ และควบคุมสภาวะแวดล้อมของคุณ การจะมีฮวงจุ้ยที่ดีได้ คุณต้องเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง สร้างพื้นที่ที่คุณอยู่ให้เป็นแบบที่คุณอยากให้เป็น ฝันถึงความฝันทั้งหลายและกุมพังเหียนอิสรภาพซึ่งเป็นของคุณ จงเรียนรู้ที่จะชื่นชมอิสรภาพของตัวเอง และเริ่มรับรู้พลังภายในตัวคุณ และรู้สึกถึงพลังที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ 7. ท้าทายตัวเองและปลุกศักยภาพขึ้นมานะคะ ท้าทายตัวเองทุกๆวันนะคะ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพลังใหม่ เมื่อคุณปลุกพลังความสามารถที่ซ่อนเร้นในตัวออกมา ซึ่งเป็นศักยภาพที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณ จงต้านทานความรักสบายของตัวเองและเก็บมันไว้ใช้สำหรับฟื้นฟูพลังภายในตัวเท่านั้น ร่างกายและจิตใจต้องการการพักผ่อน แต่จงพยายามพัฒนาและเพิ่มความยากให้แก่เป้าหมายของตัวเองด้วย คุณจะประหลาดใจที่พลังชี่ดีขึ้น เมื่อคุณขยายขอบเขตมันออกไปนะคะ 8. ยอมรับในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตัวเอง มีหลายคนใช้ชีวิตแบบตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นรอบตัว โดยไร้ความคิดสร้างสรรค์ มีชีวิตที่มีแต่การตอบสนอง ซึ่งเต็มไปด้วยความไม่พอใจ การบ่นและความรู้สึกเสียใจ จงเริ่มใช้สมองทั้งสองด้านของตัวเอง ก้าวออกมา ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเครียด หัวเราะดังๆนะ หัวเราะให้ดังๆ เล่นและสนุกให้สุดเหวี่ยง อย่าปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยเหี่ยวเฉาไร้ประโยชน์ เราทุกคนมีความสามารถที่จะได้มาซึ่งศักยภาพสูงสุดและศักยภาพของเราก็ไม่เคยมีขีดจำกัด จงเริ่มสร้างพลังแง่บวกขึ้นภายในจิตใจ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นพลังชีที่ช่วยให้ความฝันของคุณเป็นจริง เริ่มฝึกจิตใจให้คิดในทางเพิ่มพูนพลังเสียแต่วันนี้ และอยู่อย่างมีเป้าหมายนะ ก็คือหมายถึงว่า ให้เริ่มสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองคิดแต่แง่บวกกับตัวเองคิดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองบอกกับตัวเองว่าเราเนี่ยทำได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันทำไม่ได้จินเชื่อว่าทุกอย่างถ้าเรามีพลังนะคะแล้วเราเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองทุกๆอย่างนะคะคุณทำได้เสมอ นะคะและก็ทำได้ดี นะคะฉะนั้นแล้วนะคะที่จินบอกมาทั้งหมด8ข้อนี้เพื่อนเพื่อนฟังแล้วนะคะรู้สึกว่ามันเข้าใน ตัวคุณหรือมีอะไรที่คุณเคยคิดแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะยังไงแล้วนะคะ ลองมาฝึก นะคะจิตใจที่ดีให้กับตัวเองสร้างพลังบวกให้กับตัวเองแล้วสิ่งดีๆก็จะ ตามมานะคะยังไงแล้วคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้จินด้วยนะคะถ้าใช่ก็กดแชร์ให้เลยนะคะยังไงแล้วจินก็จะนำคลิปดีๆมาอ่านให้เพื่อนๆฟังเสมอนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ